สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนเมื่อคืนแอดมินก็มีโอกาสไปชมนะครับ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรซึ่งเมื่อคืนเป็นงานปิดทองพระเจ้าใหญ่ วัดหงส์นะครับศรีสะแรดอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นค่ำคืนสุดท้ายแล้วก็เป็นปีที่สองของหมอลำเสียงวิหคที่ได้มาทำการแสดงในสถานที่แห่งนี้นะครับและ เมื่อคืนก็ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการบอกว่าต่ออีกสองปีนะครับสำหรับหมอลำเสียงวิหคที่จะได้มาทำการแสดง อยู่ที่วัดหงส์พระเจ้าใหญ่แม่สุดยอดจริงๆเดี๋ยวพาไปดูไปชมนะครับน้องอ๊ะอายแล้วก็บอสนกบนเวทีนะครับ
ไปใส่บัดนี้ไปใส่
น้องหอยจ้ะ
น้องหอยทางไหนล่ะลูก
มองคนเกษตรวิสัยไอ้พนมไพรบ่ไกลไกลจาก ลานแข่งเรือบ้านน้องหอย ลานแข่งเรือบ้านน้องหอยน้องเชียร์อยู่บนแผงคอยพี่ไกลอยากอายเต็มตา เรือคำเสียงหวานไหล นั่งมองพี่พายทุกทุกลำแหลงป่า มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตาเด็กสนก็น้องไม่กล้าจะแก้ อายเกิน เป็น กำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งวันนั้น หากไอ้แพ้ก็น้องเพลงแห้งเชียร์กันอยากสบตานึกอายก็มองกันเขินอยากสบตานึกอายก็มองกันเขินคุยกันเมินเมินดูนั้นมันแค่ว่า เมื่อแข่งเรือแล้วอดกลั้น อดกลั้นมันเป็นลายอยากให้เมื่อยสื่ออดเมื่อยบักบวบบักบัวพอฝากพี่ชายเชียร์จนเศร้าหอดอายโยพี่ก็อายอย่าแพ้เด้อ อย่าแพ้เด้อโยพี่ก็อายอย่าแพ้เด้อ อายอย่าพาน้ำเรือจะเข้าแข่งขันอายอย่าพาน้ำเรือจะเข้าแข่งขันร่วมแรงกันปั่นทุกคนต้องเอาธงชัย ใจกัดฟันกัดแข้งใจกัดฟันกัดแข้งกัดกัดเอานี่เหลือปีต้องมีก็จะแน่เอาเอาผายแน่กัดไทยได้สมัยเห็นเรื่องของที่ที่สามสี่เห็นเรื่องคนอื่นหักชายสามผืนแผ่นดินนะกวางแผ่นดิน กวางโอ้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 ยละนา
บ้านบ้านบ้านฮักอายก็เมืองเลย ปาดมาเป็นสิมาเบอร์เดียวไหม น้ำมาหอดบุญไปส่งเลยบอก มันก็เมืองได้ไปมา สารต่อกับผู้บริหารผู้มากความสามารถ นี่คือบอสดูพนิชพงศ์คนหลายผัว ต้องไปทัวร์ที่ จากไอพี่โร อยากอายพี่น้องก็อยากอายแก บอสดูอลังการโชว์ ชีวิตเราเศร้าแต่ต้อง
โชว์สวยๆจากครูเบวรการโชว์ครับ ผลงานเพลงนี้ครับมอบพิเศษในสาวๆบริสุทธิ์คนที่บ่เคยมี ความรักมาก่อนกันครับขอเสียงสาวบริสุทธิ์หน่อยจ้า เสียงดังตับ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  มุนอับหา กันออกหัวใจคนโสด ถูกเขาลวงใจ ดังงูเขียวลวงตับกับโต ก็ย้อนอายมาโลโซเจ็บหลายพันโลอาจึกอาจึก ใครที่ยังไม่มาขอเสียงหน่อยนะ เฮ้ เฮ้ มา อับฮับไปเอดเลดจากสาเหตุที่เจ้าปันใจ อายชาวนาเขาหน้าชักไอเขาได้พาเจ้าไปเสียง เฮ้เฮ้ แล้วจอยลอยอาฮะอาเฮรอเลาะแหละแหละจังสิตายอายลงคนมันบ่มวนก็ไปเขาได้พาเจ้าไปเสียง ซา ฮิฮิ สุมนอนลานอนลาพากันไปมองอื่นไปมันขึ้นไหลลวงเห็นแต่สวงกันน คักแล้วบอกนอนละแม่งามคำเขาคงเสียบจนจาง เด้อเราไป สาแก่ใจของเธอหรือยัง กลัวฟ้ามันพัง ที่ยังทำกันแบบนี้ เสียบลงเสียบลงกลัวไม่ทนมันมีตาสี เป็นห่วงคนดี พี่จึงฝากเพลงน้อยมาสุดนอนลา นอนลาพากันไปมองขึ้นไปเหมือนขึ้นไล่ลวงเห็นตาสวงแต่น้องคักแล้วบอกนอนละแม่งามขับเข้าคงเสียบจนจาง ได้ลำบากเขาเป็นหัวหน้าช่างไฟเงินเดือนหลายๆไอ้ผักคนไม่ต้องไปป่าไปฝนไอ้ผักคนไปเป็นสระไปนั่งรถเก๋งกับแฟนฟีฟี่เหมือนเป็นศพไอ้ลุนตาขับพากันไปเสียบปากเสียบปากเสียบปากจึ๊กจึ๊ก เฮ้ย มีเหตุเลจากสาเหตุที่เจ้าปันใจ ไอ้ชาวนาเขาว่าหน้าช่างไฟเขาเลยพาเจ้าไปเสีย แล้วโตยลอยอาฮะอาแฮลอลอและและฉันสิอายอายบ่มวนมันบ่มวนก็ไปบ่ได้พาเจ้าไปเสีย เฮ้ เจ้า ยาวไป ปักปัก วันนี้เพลงนี้ครับมอบพิเศษนะครับที่เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจทุกท่านได้นะครับผม
และนี่คือภาพบรรยากาศด้านหน้าเวทีน้องอ๊ะอาย แล้วก็บอสนกพงศกรนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาบอกเลยว่าค่ำคืนสุดท้ายคนเยอะมากนะครับสำหรับงานปิดทองพระเจ้าใหญ่วัดหงส์อำเภอพุทธิสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นปีที่ แปดสิบ ปีหน้าเป็นปีที่ แปดสิบเอ็ด หมอลำเสียงวิหคนะครับก็จะได้มาทำการแสดง สอง ปีนะครับทั้ง แปดสิบเอ็ด แล้วก็ แปดสิบสอง นั่นก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ เจ็ดสิบ ก็ยินดีกับหมอลำเสียงวิหคด้วยนะครับ <laughs> อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คือมาอัปเดตนะครับหมอลำเสียงวิหคกับบอสนกน้องอ๊ะอาย